รู้สึกดีเนาะ เฮ้ยนี่แหละเจตนาของลุงหงอกละ ขอให้มันหูสึก หูสึกเนี่ยเขาเอิ้นสติสติแปลว่าหูสึกหูสึก หูสึกหูสานี่แหละ เวลาจับค่อยๆค่อยๆลูบค่อยๆคลำเนี่ยหูสึกดีหูสึกดีแบบนั้นนะ นี่ก็เหมือนกัน คุณโม่ คุณโร บินกันอะไรกันนะ แค่ฟังลุงหงอกเว้ากับไผก็บ่ฮู้จัก เอาความรู้สึกเหนียวเข้าไปเหนียวเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดีเว้ย เห็นไหม มันมาถึงยุค ความรู้สึกแลกความรู้สึก แต่ลุงหงอกมันมีพลังงาน พลังงานบริสุทธิ์มันอยู่ในตัวเฮานี่แหละ หาให้มันเจอคนให้มันพบ เจอแล้วลุงหงอกเจอแล้วลูกก็พากัน